สวัสดีครับ วันนี้คือวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 วันนี้เป็นวันที่ผมเล่น Allain แล้วผมก็เจอฝ่ายตรงข้ามที่ล่องหนได้ แล้วมันก็ล่องหนแบบเลือดหาย ล่องหนแบบเลือดก็ล่องหน ทุกอย่างล่องหนหมดเลย แล้วแม่งก็ล่องหน late game เกือบทั้งเกม ส่วนผมตอนแรกเกมโคตรนำ แต่เกมตามเพราะว่ามันล่องหนได้ แล้วผมก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วโดยความที่ลูอี้ก็ออกอีกคนนึง แล้วแต่ผมว่าถ้ามันไม่ล่องหน ผมอาจจะชนะไปแล้ว ทุกคนช่วยดูหน่อยนะครับว่ามันเล่นโปรเปล่า เองในกำมือของผมเอง skin ไม่มีเลยเป็น skin
ข้าเพิ่งจะคิดอะไรเจ๋งๆได้อีกแล้วสิ
นักเรียนกลไตใส่กัน
แล้วยัง อยากทำให้ทันจิโร่โคตรเท่เลย
ดาบสองเล่มนี้
เออ เก่าแก่มากเลยล่ะ
เก่าแก่มากเลยล่ะ
เหลืออีก10 วินาที
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำลาย มันมีไว้เพื่อปกป้อง
ดาบของฉันไม่ได้ไว้ทำอะไร
ก็เพียงชอบ skin ฟรีอันนั้นเหรอ
ชอบอะไรจะเอามาเล่นใน YouTube ต่างหาก
ทำไมอ่ะ
เอาก็เดี๋ยวมันจะมีแค่ skin สีฟ้ากันดิไม่ได้ชอบบอกใจ แต่ว่ารอก่อน
เข้าใจออกสายแล้ว
อ่ะอันออกสายทำไมวะ ฟ้าม่วงเขียวฟ้าม่วง แต่ว่าฟ้าอันแรกนี่มันเป็นฟ้าก๊อปเกรดเอ
You are on the red team.
อืม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แถม skin นี้ก็ไม่ได้เร็วนะตอนตีธรรมดามันก็มีประทัด
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
เสียงประทัดแล้วก็ เสียงเป่า
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ชาลอตเลยตีธรรมดาค่ายภาพสีชาลอตเลย
คือชอบแค่เสียงอะเสียงตีอะ
ฮ่าย่าฮ่า
เฮ้ย
ฮ่าย่าย่า
มันจะมีสายฟ้าช็อตแดนดิ
ฮ่าเฮ้ย
เอ้พี่
เฮ้ยฮ่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ย่า ฮ่าย่าฮ่า
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ย่า
flicker แล้ว flicker แล้ว
ลุยแล้วนะ
เฮ้ยมันเอาแดงไปแล้วมันเอาแดงไปแล้ว
ไม่พอใจได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ฝั่งเราอ่ะฝั่งเราอ่ะฝั่งเราอ่ะ
buff แดงเรายังไม่เกิดโจมตีป้อมศัตรูเลย
ฝั่งเราอ่ะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร ไม่มีใครหยุดข้าได้ เฮ้ย ฮ่า สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
พี่มาเติมบนด่วน
ย่าเฮ้ย เฮ้ย
ดีมาก
ไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่า
มังกรเลยมังกรเลย
ปกติ
ฮ่า
ลากมาลากมาแถวขอบๆอ่ะ
สวย
มันเปล่งประกาย
อืมแต่จวดตายนะ
พี่รีบสี่ก่อน เอาสี่ก่อน
เฮ้ย
ยังไม่สี่เลยเฮ้ย
ฮ่า
น้องเขาเลย
เฮ้ย
โหดเกิน ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
จริงๆเมื่อกี้รอดแล้วล่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
flicker แล้ว flicker แล้ว flicker แล้ว flicker แล้ว
ดีมาก
เรียบร้อย flicker สองตัว มันเสีย flicker ฟรีไงพี่
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
สวย
ผมจะ teleportation ในการไปฆ่าคุณ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จะไปใส่บนหน่อย
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
พอจะไม่อยู่ได้หรอ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ เฮ้ย
โอ้ยเออมากันเยอะว่ะ
ข้างบนนี้
มากันหน่อยแล้ว
ฮ่า ฮ่า จูโจม เฮ้ย
เจ๋งแจ๋ว
ทำไมพี่ไม่มาเติมบนบ้าง
อะไรของน้องเนี่ยเออเนี่ยนี่ก็บอกอยู่ว่าให้พอใจไปเล่นบนไม่ไปสักที แล้วพี่อ่ะก็เพิ่งปิดสกอร์หยานมา หยานโง่โง่อ่ะ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
เข้าใจไหมหยานโง่โง่
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
หยานไม่ได้ไม่เป็นนะ
บุกทะลวง
พอเจอก็ได้ไม่เป็นเหมือนกัน
ย่า
ตายแล้วมึงอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Destroyed a tower.
An enemy has been defeated.
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ไม่อยากกลับบ้านอยู่แล้วไอ้ที่อ่ะมาดิ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถึงนักเข้ามา
Enemy ultimate.
อ้ายเป็น
Your team has destroyed a tower.
โอ้ย skill สองไม่ติด
Shut down. ขอโทษด้วย Shut down.
ใจเย็นๆ
Ultimate.
เราชนะได้นะ
Destroyed.
เมื่อกี้ถือว่ายืน
An ally has been defeated.
ได้น้อยมาก ปกติไปยืนได้นานกว่านี้
บุกข้างบนนี้ เฮ้ย Onslaught. You have defeated an enemy.
อืม
ฮ่า ย่าเฮ้ย ฮ่า เฮ้ย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้น้องไม่ค่อยพูดเลยแอนดี้
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
ที่ไม่ได้อัดคลิป น้องพูดเถอะ
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ย่า เฮ้ย ย่า
Your team has destroyed a tower.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่ดาบของฉัน
สวย
มันเปล่งประกาย ฮ่า ฮ่าเฮ้ยกูจบย่า เฮ้ย
Your team has destroyed a tower. Shut down.
อันนี้มันไม่เป็นไร
Enemy double kill.
ตายแล้วเนี่ย
บุกทะลวง
เดี๋ยวรอส่วนเรารอส่วน
โจมตี skill ultimate ยังไม่พร้อม สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
An ally has been defeated.
เสร็จฉันละ ฮ่า
Enemy ultimate.
แม่ง
You have been defeated.
เล่นกันตีหลายรอบละ
Dragon and Slayer have evolved.
เลือกเอาว่าจะหยุดการต่อสู้หรือหยุดหายใจ
An ally has been defeated.
เอ้าไอ้นี่ต้องฟันลมเหรอ
เออไม่โดนเฉยเลย
Enemy onslaught.
ย่า
มันไม่ถึงเฉยเลยอ่ะ
ฮ่าฮ่า เฮ้ย
Shut down.
อะไรวะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ยโดนผลักพอดีเลย
Defeated.
เฮ้ยมันน่าเกลียดจังวะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
น่าเกลียดเกิน
เคลียร์ creep เลนมังกรที
เมื่อกี้อย่างจะตายอยู่แล้วไอ้โบบารอนเอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ้โบบารอนไอ้ควย
เลือกเอาว่าจะหยุดการต่อสู้หรือหยุดหายใจ
สัญญาณเน็ตปกติ
Your tower has been destroyed.
ข้างบนนี้
อะไรวะ
อยู่ด้วยกันก่อน
โอ้โหฟิกเกอร์
ตายตายตายพี่ตายตาย
Has been defeated. An enemy
ไปยานต่อยานต่อ
defeated. Enemy ultimate.
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
Enemy has been defeated.
ไม่น่าจะเป็น
เจอมันก่อนไหม
Enemy double kill.
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมี
สวนสวนสวน
Enemy triple kill.
ย่า ย่าเฮ้ย
มึงแอคเหี้ยอะไร
ฮ่า ย่าฮ่า
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
An enemy has been defeated.
ระวังระวังพุ่มไม้ซุ่มรอที่พุ่มไม้
ตีละตี ตีละแม่
ตายเป็นยังไง
An enemy has been defeated. Double kill.
ข้างบนนี้
เอาพี่เบงทำอะไรพี่เบงทำอะไร
ไม่ต้องถามพี่ดูว่าทำอะไรแต่หากถามพี่ทำไมว่าทำอะไร
เอาพี่ผิด คนเดียว
คนนี้วันพ่อมึงอ่ะต้องถามดูหาว่าทำอะไร
โบ๊ทจะตายแล้ว พี่นำป้อมไป
ถามพี่ทำไมวะงง
พี่เม่นไปเกาะยาแล้ว
เกาะใหญ่มันเกาะถึงที่ไหนวะ
ถึง
เฮ้ย ฮ่า ฮ่า
ตีมาเถอะตีมาเถอะตีมาเถอะ
ย่า
แต่มึงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันล่องหนเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะโบปเรามันล่องหนได้ด้วยเหรอ
Defeated.
เฮ้ย โบปเรามันล่องหนได้ด้วยเหรอวะ
ไม่อยากจะเชื่อ
เปล่งประกาย
ไอ้แอนดี้โบปเรามันล่องหนได้ด้วยเหรอเนาะ
ไม่รู้
เฮ้ยล่องหนได้ไงวะ
เข้าเลยเหรอยังมาเลย
เข้าเลย
An enemy has been defeated. An enemy has been
น้องไม่ต้องกลัวอย่า
Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
น้องไม่ต้องกลัวโอ้โห
เลือกเอา
อ่ะมัน
ว่าจะหยุดการ
ไม่เหลือเพราะว่า
หรือหยุดหายใจ
อะไรนะน้อง
เปล่าไม่เป็นไร
โบปเรามันล่องหนนะน้อง มันล่องหนได้ไงวะ
เฮ้ย ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
เฮ้ยมันล่องหนจริงด้วย
ย่า ลุยแล้วนะ ย่า
มันต้องหนได้ไง
มาถมบอลมาแต่น้องยังไม่เกิดเลยอ่ะน้องยังไม่เกิดเลย รอดได้ไงวะอย่า
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Enemy ultimate.
เพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
โอ้
บุกทะลวง
น้องไม่มีอันติน้องไม่มีอันติน้องไม่มีอันติใจเย็นใจเย็น
ข้างบนนี้
เฮ้ยต้องหนอีกแล้ว
ใจ น้องบอกว่าใจเย็นน้องไม่มีอันติ
อยู่ด้วยกันก่อน
เฮ้ย ไอ้กิ๊กมันต้องหนจริง
Enemy onslaught.
ก็พยายามน้องบอกอยู่ว่าอย่าเข้าน้องไม่มีอันติ
ป้อมเลนกลางของเรา
Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
อืม
ป้อมในของเรา
เออ
ถูกโจมตี
เออ มันล่องหนอีกแล้วอ่ะ
เลือกเอาว่าจะหยุดการต่อสู้หรือหยุดหายใจ
เฮ้ย
ก็จะเกิดก็จะเกิด
ไอ้นี่ต้องลองทักกลับไปน้องข้ามดิว่าพวกคุณล่องหนยังไง
Dark Slayer
ไม่ต้องทักไม่ต้องทักไม่ต้องทัก
ทำไมอ่ะ
เราเอาชนะด้วยฝีมือพอ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เฮ้ยเฮ้ยล่องหนอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไรอะไรวะ
เสร็จฉันละ
เลือกเกาะได้นี่เกาะได้
เฮ้ยเลือดก็หายน้อง
เลือดหายอะไรไอ้โบตายได้ตายไป
An ally has been defeated. Enemy double kill.
อ้าว
You have
พอใจแม่งก็ออกคือสนิทเลย
An ally has been defeated.
เข้าใจออก
เออ
อ๋ออยู่นิ่ง
อยากทำแบบนี้ดิ
แต่ยืนนิ่ง พอจะเน็ตหลุดเหรอ ก็ว่าอยู่ทำไมไปแพ้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ยผมจะ ไม่
Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
สมบ้าสมบออะไร
An ally has been defeated.
ไอ้ปากว่ามันล่องหนได้อะ โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยแม่เอ้ย สมบ้าเหี้ยอะไร แล้วมันเป็นไอ้เหี้ย เฮ้ยน้อง